สวัสดีผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับ บ่ายโมง 45 นาทีทางช่อง 3 แห่งนี้คุณผู้ชมครับกระแสวันนี้เป็นเรื่องราวนะฮะของคุณพ่อท่านหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ไปจะพาเมียกับลูกเนี่ยไปกินข้าวปรากฏว่าระหว่างขี่ไปเจอด่านคุณผู้ชมครับ แกก็หักหลบรถเพราะว่าแกเนี่ยไม่รู้จะหลบด่านหรือจะหนีด่านหรือจะด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบนะฮะแต่แกกลับรถจะกลับบ้านพอกลับเสร็จปุ๊บปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดสีดำกระโดดขึ้นมาแล้วก็ใช้ไม้เนี่ยนะฮะเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ตีไปปรากฏว่าไปโดนเด็กซึ่งเป็นลูกอายุแค่2 ขวบหัวแตกนะฮะเด็กนั้นมีอาการนิ่งไปเลย คือเรียกว่าสลบนะฮะสุดท้าย อาเจียน หลายคนเป็นห่วงแล้วก็กังวลใจนะครับว่าเด็กนั้นจะมีอาการทางสมองหรือเปล่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะมากมายในสังคมนะครับว่าอาสาทำแบบนี้ได้หรือวันนี้ครับเราพูดคุยกับทางคุณศรีวาหรือคุณแสบซึ่งเป็นพ่อของเด็กนะครับแล้วก็ทนายเดชากิติวิทยานันท์ครับสวัสดีครับ ถามพี่เดชาชัดๆก่อนเดี๋ยวก่อนคุยกับคุณแสบอสหรืออาสาตำรวจคืออะไรเอาชัดๆนะฮะ
ครับ ครับ ก็คือประชาชนเหมือนพวกเราแค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอำนาจอะไรพิเศษกว่าเราไม่ใช่เจ้าพนักงานไม่มีอำนาจในการตั้งด่านตรวจค้นจับกุมไม่มีอำนาจอะไรเลย
ไม่มี
เหมือน
ถือไม้ถือตะบองถือกุญแจมือ
ไม่ ไม่มีกฎหมายให้อำนาจหรือทำได้ไม่มีเลย
ห้าม ไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับ
ยืนตัวเปล่า
ครับ
แล้วเขาไปทำอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยนะแต่ตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงาน
อุ้ย เขาว่าอย่างนั้น
เขาว่าอย่างนั้น
อ้าวโอเคคุณแสบ <coughs> นี่คือคุณผู้ชมได้ทราบนะว่าอาสาตำรวจคืออะไรทราบไปแล้วนะ
ครับ
คุณแสบครับ
ครับผม
เหตุการณ์วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นวันที่เท่าไหร่อะ
คือวันที่26ครับ
ครับ
เวลาตอน 21:45
26 มีนานะฮะที่ผ่านมากี่โมงนะ
ใช่ครับผม เวลา 21:45 นาทีครับ
3:45 นะ
ครับผม
ยังไงครับ
คือวันนั้นผมจะออกไปซื้อข้าวกับเมียเงี้ยครับ คือว่าผมขี่ไปเรื่อยๆจะไปที่เขาตาโลครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ใช่ครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปครับ
คือคุณเป็นคนขี่
ครับผม
เมียนั่งซ้อนหลัง
ครับลูกนั่งอยู่ข้างหน้าครับปกติลูกจะนั่งอยู่ข้างหน้าประจำแล้วครับ
ลูกละฮะ ลูกกี่ขวบ
2 ขวบครับ
ลูกนั่งหน้า
ครับผม
แล้วก็เป็นคนขี่แล้วก็เป็นเมียก็คือลูกยืนอยู่อย่างนี้ลูกอยู่อย่างนี้ถูกไหม
ใช่ครับ ครับผม
โอเค
ขี่ไปเรื่อยๆครับจะถึงที่ตลาดนัดแล้วครับก่อนถึงตลาดนัดปุ๊บจะไม่มีโค้งอนามัยกับโรงเรียน
ถนนอะไรตรงนั้นที่ไป
เส้นเขาตาโลครับ
เขาตาโลนะ
ใช่ครับ ขี่ไปปุ๊บเจอมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งขี่ย้อนสอนมาที่ผ่านมาจากเขาตาโล ผมก็สวนเขาเขาตะโกนบอกว่าหนุ่มหนุ่มข้างหน้ามีด่านนะผมก็วน
คือแจ้งกันอ่ะ
ใช่ครับ
หรือว่าอันนี้พูดกันตรงๆแบบตรงไปตรงมา
ครับ
คือมีคนบอกสัญญาณเลยไอ้หนุ่มนุ้ยข้างหน้าเนี่ยมีตำรวจตั้งด่านอยู่
ใช่ครับ
ใส่หมวกกันน็อกไหมวันนั้น
ไม่ได้ใส่ครับ
กลัว
กลัวครับทะเบียนรถก็ขาดทั้ง3 ปี
อันนี้ยอมรับ
ยอมรับครับ
ผิดกฎหมายนะ
ผิดครับ
3 ปีนะฮะทะเบียนขาด
ครับผมใช่ครับ
ไม่ใส่หมวกกันน็อก
ใช่ครับ
อะไรไงต่อ
แล้วผมก็วนกลับปุ๊บ มีผู้ชายคนหนึ่งพุ่งออกมาจากข้างเสาไฟฟ้าครับตีเลยครับ
ตีเลยเหรออันนี้ถนนเส้นนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเนี่ยเส้นนี้ครับ
อันนี้คือคุณขี่มาแนวไหนอันนี้ตรงโค้งนี่นะ
ตรงโค้งครับช่วงโค้งครับ
นี่นะฮะโค้งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ว
นี่ครับตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้เลยนะฮะตรงเมื่อกี้อันนี้นี่
เนี่ยครับ อันเนี้ยตรงเนี้ยตรงหน้าเรียนที่มีนักข่าวยืนอยู่นี่ใช่ไหมครับคือว่าเป็นที่ด่านตั้งผมยังไม่ถึงด่านเลยครับตรงเนี้ยครับ
ตรงนี้คือด่านนะสมมติตรงนี้คือด่านนะที่คนยืนนะ
ใช่ครับด่านอยู่ตรงนี้ครับ
คุณเห็นด่านข้างหน้าไหม
ยังไม่เห็นด่านเลยครับ
คุณกลับก่อนเลยเพราะมีคนตะโกนบอกคุณ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ได้เห็นด่านด้วยนะ
ไม่เห็นครับรับประกันได้ครับชาวบ้านแถวนั้นมีพยานให้หมดทุกคนครับ
คุณย้อนกลับอย่างนี้เลย
ใช่ครับวนกลับเลยครับ
ปรากฏว่า
มีผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดสีดำสะท้อนแสงพุ่งออกมาตีเลยครับไม่ฟังเสียงอะไรเลยครับ
ตีเลยเหรอ
ใช่ครับตีเลยครับตีแบบว่า เมียผมอ่ะเป็นคนบอกว่ามีเด็กนะครับมีเด็กนะคะเขาตีด้วยอะไรพี่เขาตีเลยอ่ะเขาไม่ฟังเสียงอะไรเลยครับ
ขอโทษนะฮะตอนที่คุณกลับรถไป คุณสังเกตไหมว่าเขาก้มไปหยิบไม้หรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ไม่มีเลยครับ
เขาถืออยู่แล้ว
ถือไว้อยู่แล้วครับ
ไม้ลักษณะเป็นยังไง
เหมือนว่ากลมๆเหมือนกระบองอะครับ
เหมือนกระบองยาวไหมฮะ
ใช่ครับ ยาวประมาณเกือบ2 เมตรครับประมาณ2 เมตรได้
นี่ อย่างนี้
ใช่ครับ
วันนี้นี่2 เมตรได้ไหมพี่อันนี้
ครับได้
ฟาดเลย
ฟาดเลยครับเขาไม่ฟังเสียงอะไรแม้แต่แอะเดียวเลยครับ
รถล้มไป
ไม่ล้มครับคือว่าผมจอดเลยครับ จอดปุ๊บ
พอปั้งเสร็จจอดลูกเป็นไงตอนนั้น
ลูกว่าแบบว่านิ่งไปเลยครับแบบอย่างนี้ไปเลยครับ
ตอนแรกรู้ไหมว่าลูกถูกตี
รู้ครับผมก็จับประคองมือไว้ เอามือคอประคองไว้ผมนิ่งแล้วจอดเลยจอดรถปุ๊บ เลี้ยวไปผู้ชายคนนั้นอ่ะเขาก็เดินเข้ากลับไปที่ด่าน
เห็นบอกว่าจะมีการมาตีซ้ำด้วยป่ะ
ใช่ครับ
ตอนไหน
ตอนที่ตีเสร็จแล้วครับตีรอบสองผมยกเท้าข้างซ้ายเนี่ยยกจะแบบ
เดี๋ยวนะคุณแสบคุณต้องเอาให้ชัดนะฮะเอาให้ชัดนะครับคุณขี่รถวนกลับไป
ครับ
เขาเอาไม้ตีคุณพอตีเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณรู้ไหมว่าถูกเด็ก
ตี รู้ครับ
รู้ตั้งแต่วินาทีแรกเลย
ใช่ครับ
คุณจอดรถ
จอดรถครับ
พอจอดรถเขาเดินเข้ามาอีกไหม
เขาทำท่าจะตีอีกทีหนึ่งครับ
จะตีเงื้อจะตีแล้ว
ใช่ครับ ผมยกเท้าข้างซ้ายเนี่ยขึ้นครับ จากกันเนี่ยครับแล้วเขาก็ไม่ตีครับเขาก็เดินกลับไปที่ด่านครับ ใช่ครับแล้วทีนี้ผมก็ให้แฟนผมอ่ะ อุ้มลูก แล้วชาวบ้านมีผู้ชายคนหนึ่งครับเขาอยู่ตรงนั้นพอดีเขายืนอยู่ ผมก็เลยตะโกนเรียกเขาพี่ครับช่วยด้วยครับตำรวจมาตีเนี่ยผมไม่รู้คิดว่าเป็นอาสาที่แรกผมไม่รู้ไงครับ แต่ก็ชาวบ้านบอกว่าไม่ใช่ตำรวจเป็นอาสาเป็นผู้ช่วย ผมก็เลยตะโกนเรียกให้เขามาช่วยครับแล้วแฟนผมอ่ะอุ้มไปที่ด่าน ที่ด่านที่ว่าตั้งตรงอยู่ตรงโค้งตรงหน้าอนามัยครับ
เมื่อกี้ที่พี่พูดนั้นที่
ใช่ครับ
ข่าวยืนอยู่ได้ไง
ใช่ครับอุ้มมาที่ด่านปุ๊บไปหาพี่ตำรวจคนนั้น ที่อยู่ที่ด่านครับเป็นน่าจะเป็นผู้กองอะครับ เขาก็เลยพาไปที่โรงพยาบาลบางละมุง แล้วพวกอาสาที่อยู่ตรงนั้นอะผมอะ ไปที่ด่านปุ๊บเขาไม่อยู่เลยครับ
เดี๋ยวนะฮะคุณแสบเอาแน่ๆนะคือจากข่าวทางฝั่งของทางตำรวจเองเนี่ยเขาได้มีการออกมาบอกว่าเขานำตัวส่งโรงพยาบาลเอง หรือคุณเป็นคนพาไปส่ง
ใช่ครับ แฟนผมอ่ะเป็นคนพาไปหาตำรวจ
ให้ช่วยเขาไม่ได้เดินมาอุ้มไปเอง
ใช่ครับ ไม่มีครับไม่มีครับ ผมรับประกันได้เลยครับแฟนผมเป็นคนอุ้มไปที่ด่านครับไปหาคุณตำรวจคนนั้นครับที่ว่าอยู่ที่ด่าน
แล้วอาสาที่ตีอยู่ตรงนั้นไหม
อยู่เดินกลับไปที่ด่านแล้วครับ
แล้วเขาเห็นมาว่าลูกคุณเป็นยังไง
เห็นครับแต่เขาเก็บด่านเก็บกลวยเก็บอะไรขึ้นรถไปกันหมดเลยครับ
อ้าว ตีเสร็จแล้วไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับแล้วผมพยายามขี่มอเตอร์ไซค์ตามพวกอาสาเนี่ยไปแต่ผมขี่ไม่ทันครับเขาขับรถกระบะผมขี่มอเตอร์ไซค์ ผมขี่ไม่ทันเลยครับ
คืออาสาขึ้นรถไปเลยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับแล้วก็ตำรวจเขาพาลูกผมไปโรงพยาบาลก่อนแล้วอาสาเขาเก็บกลวยเก็บอันนี้เฉยๆครับ
คือแยกกันไป
ใช่ครับ
คือตำรวจคนหนึ่งก็พาลูกคุณไปโรงพยาบาลกับเมีย
ครับผม ครับ
ถูกไหมฮะตัวคุณเองขี่มอเตอร์ไซค์ตามรถคันนั้นไป
ครับ
ตามไม่ทัน
ไม่ทันครับเขาขับรถกระบะไปผมขับมอเตอร์ไซค์ผมทันอะไรครับพี่
ด่านนั้นเห็นประมาณกี่คน
ประมาณ40คนได้ครับที่อยู่ตรงนั้นครับ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะเอาเฉพาะตำรวจที่อยู่ในด่านนะ
อ๋อตำรวจเหรอครับตำรวจผมไม่เห็นนะพี่ผมยังไม่ถึงด่านเลยที่ผมบอก
ไม่ที่คุณบอกว่าคุณไปขับตามเขาน่ะตรงนั้นน่ะคุณเห็น
อ๋อเห็นแต่อาสาครับแต่ตำรวจเห็นแค่คนเดียวที่ว่ามายืนอุ้มลูกผมไปลงเข้าขึ้นไปในรถอะครับ แต่อาสาประมาณ5คน
อาสา5คน
ใช่ครับ
ตำรวจ
ตำรวจที่ผมเห็นคนคือว่า1คนที่ว่ามายืนอยู่กับเมียผมที่พาลูกผมไปโรงพยาบาลนะครับ
นอกนั้นอาสาหมดเหรอ
ไม่แน่ใจว่ามีตำรวจอีกหรือเปล่าครับคือว่าที่ผมเห็นอาสากับตำรวจ1คนที่คุยกับเมียผมครับ
โอเคทีนี้ หลังจากนั้นพอคุณตามไปไม่ทัน ตามไปที่ไปหาลูกที่โรงพยาบาล
ไม่ได้ยังไม่ได้ไปครับกลับไปดูกล้องวงจรที่เกิดเหตุอีกทีนึงครับ แล้วก็เจอพี่ตำรวจอีกคนนึง เขาบอกให้ไปขอบ้านหลังใหญ่ไปดูอย่างนี้ครับไปดูกล้องวงจรแต่เขาไม่เห็นครับคือว่ามันทิ่มแค่ลงหน้าบ้าน แต่พยานอ่ะพวกชาวบ้านอ่ะละแวกนั้นอ่ะเห็นกันหมดทุกคนครับ
นะฮะ
มีพยานพร้อมหมดครับ
อ้าวโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อนะครับว่าหลังจากนั้นเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างเพราะรู้สึกมันดูซับซ้อนเหลือเกิน
ครับ
คือมันงงนะฮะทางฝั่งนี้เขาเล่าในมุมเขาอีกแบบหนึ่งทางฝั่งตำรวจเขาก็บอกอีกแบบหนึ่งเขาบอกคุณหนี นะฮะเขาบอกคุณหนีเขาอาสาคนนี้ก็เลย เห็นก็เลยหยิบไม้ขึ้นมาตีเขาว่างั้นเดี๋ยวกลับมาเรื่องนี้ครับ เอาครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะฮะคือเท่าที่ฟังมาดูเนี่ยมันเหมือนกับ คนละมุมเลยนะพี่
อืมคือข้อมูลคนละชุด
ถูกไหมฮะ คนละชุดเลย
เออ
คือทางตำรวจเนี่ยเขาได้มีการออกมาพูดนะฮะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยณเวลานั้นนะฮะเขาตั้งด่านกันอยู่ แล้วคุณเองเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปพอเห็นตำรวจปุ๊บคุณหนีเขาว่าอย่างนั้นนะพอคุณเห็นตำรวจคุณหนีคุณหักหนีเลยพอหักหลบหนีปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าทางอาสา เขาเห็นพอดีเขายืนตรงจุดนั้นพอดีเขาเลยแบบเห็นคุณเขาก็เลยมีไม้ตกอยู่เขาเลยหยิบไม้ขึ้นมาแล้วมากั้นคุณเขาใช้คำว่ากั้นอ่ะใช่ไหมพี่พี่ได้ยินคำว่ากั้นไหม
ครับใช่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 
ใช้ไม้กั้นคุณแล้วบอกคุณก้มหลบ
อืม
เลยก็เลยไม้เนี่ยไปตวัดโดนลูกคุณ
ไม่จริงครับ ถ้าไม้กั้นอย่างเดียวอ่ะลูกผมจะเป็นขนาดนี้เหรอครับ หลักฐานก็มีหมดครับเขาถือว่าอยู่แล้วครับเขาพูดออกมาปุ๊บเขาตีเลยครับเขาไม่ฟังเสียงอะไรเลยครับ คือว่ายังไงพี่ เหมือนเขาถือไม้ไว้อยู่แล้วครับ คือว่าไม่มีหรอกก้มยกก้มหยิบแถวหน้าหน้าอนามัยจะมีที่ก้มหยิบได้ไงพี่อนามัยเขาทำสะอาดหมดทุกอย่าง
จะมีไม้ตกอยู่ได้ยังไง
มันไม่มีหรอกครับเป็นไปไม่ได้พี่พยานผมมีแถวนู้นอ่ะ40-50 คนอ่ะพี่มีหมด
คือยืนยันหมดนะว่าเขาถือไม้อยู่
ยืนยันหมดครับ มีหมดครับ ผมรับประกันได้เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวถามพี่เดชาก่อน
ครับ
ในมุมแบบนี้ ความผิดมันต้องแยกกัน
ครับ
ถูกไหมฮะ ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก
อืม
นะฮะแล้วก็
เสพยา
ป้ายทะเบียนขาดอันแรกก่อนที่เขาจะหนีถูกไหมฮะ
เออ อืม ครับ
ผิดอะไรบ้างอย่างนี้
ก็โทษปรับไงพรบจราจรไม่มีอะไรก็หมวกกันน็อกก็สัก1,000
ครับ ครับ
ทะเบียนขาดสัก500หรือ1,000หรือว่ายึดรถวัน2,000นะครับขนาดเสียค่าปรับสัก
พันนะประมาณ
2,000 นี่ต้องถึงขนาดใช้ไม้ตีกันเลยนะ
ซึ่งไม่ได้ใช่ไหม
มันไม่มีใครเขาทำหรอกมันว่ากฎหมายประเทศไหนยกเว้นบางประเทศที่เขาใช้ก้อนหินเขวี้ยงอะไรเงี้ยนะ ประเทศเราคงไม่ถึงขนาดนั้น
ครับ
นะครับทำไม่ได้ครับความผิดเล็กๆน้อยๆอย่างมากก็ถ่ายรูปไว้จดหมายเลขทะเบียนรถก็มีไหม
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เลยครับ
โมไซค์มีไหม
มีครับ
ก็แค่นั้นก็ถ่ายรูปไว้วันหลังก็แจ้งไป มารับทราบข้อกล่าวหาก็ได้
ทีนี้ปัญหาเดี๋ยวเราค่อยไปไล่เรียงกันต่อว่าคุณไปเจอหรือเผชิญอะไรมาบ้างเอาเด็กก่อนลูกคุณเป็นยังไงบ้างพอไปถึงโรงพยาบาล
ก็ที่แรกช็อกอยู่ครับนิ่งไปครับ
สลบไหม
ก็ ที่แรกสลบอยู่พี่แบบมันนิ่งไปแป๊บนึงอะครับคือว่า ยังไงพี่ นิ่งไปครับ ทีแรกแฟนผมอุ้มไปอะพี่ ยังไงพี่ พูด
ไม่เป็นไรเข้าใจ ผมก็เป็นพ่อคนผมก็เข้าใจความรู้สึกนี้มันเหมือนมันพูดไม่ออกนะฮะ
ครับ
พอไปถึงโรงพยาบาล ลูกเป็นยังไงบ้างอาการ
ก็เข้าห้องฉุกเฉินครับ
ครับ
ครับ ก็ผมไม่ได้ไปหรอกครับแต่ผมโทรหาแฟนตลอดครับ
ครับ
แฟนจะโทรมาบอกตลอดพี่
ฮะ แต่ที่แน่ๆเห็นบอกเด็ก ช็อกแล้วมีอาการหวาดผวาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อาเจียนอ้วกออกมาตลอดอย่างเงี้ย
อ่ะเนี่ยนะครับก็ดูตามภาพนี่คุณผู้ชมครับดูเด็ก
เนี่ยครับ
ดูนะฮะ เนี่ยครับอาเจียนแบบเนี้ยคุณผู้ชมคือมีอาการทาง สมองหรือเปล่าไม่รู้นะตอนนั้นนะฮะ คือแต่เราก็จะได้ยินหมอพูดอยู่เสมอนะครับว่าถ้าเกิดมีอะไรกระทบกระเทือนทางศีรษะ แล้วมีอาการอาเจียนเนี่ยยังไงต้องเช็คสมอง เนี่ยแหละฮะดูสิฮะ
รุนแรงมากอืมอืม
เช็คสมองหรือยัง
เช็คแล้วครับเอ็กซเรย์ต้อง2 รอบ 3 รอบแล้วครับ
ตอนนี้เป็นยังไงฮะ
ก็รอดูอาการวันนี้ครับ
เราดูอาการวันนี้
ใช่ครับ
คือถ้าเย็นนี้
ไม่มีอะไรผิดปกติก็กลับบ้านได้แต่ก็หมอบอกว่าก็ให้ระวังไว้เพราะเวลาถ้าซึมเศร้าหรืออะไรอย่างเงี้ยให้รีบมาเหมือนเดิมหาหมอเหมือนเดิมครับ
เพราะว่าเลือดมันอาจจะซึมค่อยๆซึมออกมาก็ได้
ครับ
ถ้าพูดขอโทษนะฮะอันนี้เราพูดตรงๆอย่างน้องคนหนึ่งที่ล่าสุดที่ถูกมอเตอร์ไซค์ชน
อืม
แรกๆก็ฟื้นขึ้นมาปกติพูดคุยได้เสร็จปุ๊บวันสองวันเริ่มซึมเริ่มซึมเริ่มซึมเลือดออกในสมองสมองบวม
ครับ
หลังจากนั้นน้องก็เสีย นะฮะรู้สึกชื่อน้องใบเตยนะคนนั้นนะฮะที่เสียชีวิต แต่อันนี้หวังว่าจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับเป็นกำลังใจให้จริงๆทีนี้ในมุมของข้อกฎหมาย
ครับ
มีใครมาเจรจามาพูดคุยหรือยังในวันแรกหลังจากที่เกิดเหตุ
ไม่มีใครสักคนเลยครับ ที่ผมตามไปโรงพยาบาลที่หลังครับไม่มีเลยครับผมไปไม่เจอใครเลยครับ
ไม่มีตำรวจไม่มีอะไรเลยเข้าไปส่งอย่างเดียว
ใช่ครับ
อาสาติดต่อมาไหมตอนนี้
ไม่เลยครับเมื่อวานเขาบอกว่าจะเข้ามามอบตัว แต่ไปมาเขาบอกต้องให้แฟนผมไปไอ้นี่ใหม่ครับสอบปากคำใหม่เพราะวันแรกวันที่เกิดเหตุแฟนผมไปแจ้งความแล้ว เขาบอกว่าให้ผมต้องไปแจ้งความอีกแต่วันต่อมาผมก็เข้าไปสอนอไปสปอครับไปไอ้นี่ไปสอบปากคำอะไรให้เขาอย่างเงี้ยครับ เขาก็เอาคดีเสพมาตรวจเยี่ยวผมแต่ก่อนที่จะตรวจเยี่ยวผม รับสารภาพแล้วผมเสพ
ยอมรับเลย
ยอมรับเลยว่าเพราะผมมาปุ๊บผมยังไงผมก็รู้ตัวอยู่แล้วผมต้องโดนแบบนี้
เดี๋ยวนะฮะผมถามงี้ เห็นคุณบอกว่าตอนแรกเนี่ยมี ตำรวจคนหนึ่งติดต่อมาขอเจรจาจริงหรือเปล่า
จริงครับ
ตอนแรกขอเจรจาเลยเขาบอกว่ายังไง
จริงครับเบอร์อะไรมีหมดครับทุกอย่างครับ
เขาขอเจรจาว่า
เขาบอกว่าจะขอคุยด้วยครับ
อืม
ประมาณนี้ครับพี่เขาบอกขอด้วยแต่ผมไม่ค่อยรับสายเขาครับผมพยายามแบบว่า จะไม่คุยอะครับลูกผมทั้งคนพี่แล้วเด็กชีวิตคนหนึ่งอะพี่กับ ยังไงพี่จะให้ไอคนที่ทำเอาง่ายคนเลวอะพี่มาทำลูกผมงี้เหรอผมจะยอมเหรอพี่แบบเนี้ย
เข้าใจ เขาพยายามเจรจาแต่คุณไม่เจรจา
ไม่พี่
เขาเรียกให้คุณไปเจอที่สภ.คุณก็ไป
ใช่ครับ
คุณไปปรากฏว่าเขาจะขอตรวจปัสสาวะคุณ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ผมรู้ตัวอยู่แล้วครับในเรื่องเนี้ย
คุณบอกเลยว่าไม่ต้องตรวจแล้วครับผมเสพยอมรับเลย
ใช่ครับ ยอมรับโดยตรงเลยครับก่อนที่จะไปเยี่ยวผมก็บอกกับคนที่พาผมไปตรวจปัสสาวะด้วยครับพี่ไม่ต้องตรวจครับ จับผมเลยขังเลยใส่กุญแจมือขึ้นขังเลยเขาไม่ทำเขาไม่จับไม่อะไรเลยครับ
ไอ้กรณีแบบนี้เพราะอะไรฮะพี่
กรณีเรื่องเสพใช่ไหมเรื่องเสพนี่ถ้าเขาจะแจ้งข้อหาเขาต้องตรวจปัสสาวะก่อนถ้าไม่ตรวจ
เขาตรวจไหมตกลงตรวจไหม
ตรวจครับ
ตรวจนะ
ครับผม
เจอไหม
เจอครับ
เจอม่วงนะยอมรับนะ
ยอมรับอยู่แล้วครับ
คือเสพเนี่ยมันมี2กรณีจะส่งไปบำบัดก็ได้แจ้งข้อหาก็ได้ทำได้2อย่าง นะครับ
เกี่ยวอะไรกันไหมฮะกับคดีนี้
ไม่เกี่ยวคนละเรื่องกัน
เอามาอ้างได้ไหมครับว่าอ้าวก็คุณเสพคุณเลยหนีไงเขาเลยต้องจับคุณคุณเลยอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ก็เขาหนีไปคุณก็ใช้วิธีการอื่นที่มันสมเหตุสมผลนี่เขาไม่ใช่ข้อหาประเภทฆ่าหันศพอะไรเงี้ย ยัดถังปูนอะไรไปอย่างหนึ่งนี่มันข้อหาแค่ไม่ใส่หมวกกันน็อก
ใช่
โดนแล้ว
ฮะว่ามันเกินและอย่างหนึ่งอาสาสมัครเนี่ยมันไม่ใช่เจ้าพนักงานมันอยู่ดีๆจะไปตั้งด่านอะไรเนี่ย จะไปตรวจค้นอะไรทำไม่ได้รัฐธรรมนูญของเขียนไม่ชัดนะบุคคลเสมอกัน นะฮะแล้วราษฎรจะจับกันเองอะไรก็ไม่ได้ขนาดราษฎรเห็นคนค้ายายังจับไม่ได้เลย
ครับ
นะครับไม่ได้ฮะมันต้องให้เจ้าพนักงานจับ นะครับและอย่างหนึ่งพอเขากลับรถอะไรต่างๆเนี่ยแล้วคุณรู้ว่าเขาผิดอะไรแค่ไม่ใส่หมวกกันน็อกเองก็อยู่ดีๆเอาไม้ไปตีเขาได้ไงคุณเป็นใครได้รับอำนาจจากไหนแล้วมีสิทธิ์ใช้อาวุธเลยมันผิดหมดนะครับ
ครับ
ตำรวจที่ดูแลเนี่ยก็ต้องร่วมรับผิดไปด้วย
ตำรวจที่อยู่ที่ด่านโดนด้วยเหรอฮะ
ก็ต้องร่วมรับผิดก็คุณไปเอาคนแบบนี้มาทำไมไม่เช็คประวัตินะเป็นคนอะไรอารมณ์รุนแรงไหมชอบใช้อาวุธไหมใน มันความผิดเนี่ยมันวินัยก็ต้องโดนอาญาก็ต้องโดนแพ่งความเสียหายก็ต้องรับผิดชอบเขา ต้องโดนหมดตั้งแต่คนสั่งตั้งด่านนะโดนหมด
ครับ
นะครับต้องร่วมกันรับผิด
แต่ณวันนี้เนี่ยทางตำรวจเองยังไม่ได้พาอสมาขอโทษหรือมาเยี่ยมเด็กมีไหม
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับไม่พามาเลยครับ
คืออสไม่มาเลยเหรอ
แต่คือว่าเมื่อวานที่ผมไปอยู่สผอ.ที่หนองปลือครับเขาบอกว่าบ่าย 2จะมามอบตัวผมรอยัน4 โมงเย็นจะ5 โมงยังไม่มีใครมาเลยครับ
จนวันนี้ก็ยังไม่มา
ไม่เห็นเลยครับ
แต่ผมไม่เห็นพระนี่อสคนนั้นใช่ไหมนี่
ใช่ครับคนนี้แหละครับ
คนนี้ใช่ไหมฮะอายุเท่าไหร่รู้ไหม
ครับ ประมาณ23 ถึง 25ประมาณนี้ครับ
โอ้โหมันก็เกินไปนะทำแบบนี้นะ
ครับเกินอยู่แล้วครับ
โอ้โห
นะฮะ
เนี่ยแหละฮะคือพอเป็นอสเขาหน่อยปุ๊บ
ครับ
ขอโทษนะฮะอย่างนี้ใช้คำว่ากลางได้ไหม
ได้ครับแน่นอนอยู่แล้วอย่างนี้เรียกว่ากลางนะครับ
เนี่ยนะฮะผมว่ามันไม่ถูกหรอก
รู้สึกเป็นอะไรขี่วินมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ ใช่ไหม
ผมไม่ค่อยรู้จักเขาเลยครับ
ลักษณะมีใส่
ไม่เคยรู้จักนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เนี่ยนะครับเนี่ยแหละฮะคนนี้อยู่ดีๆเอาไม้ไปตีแล้วก็อ้างว่าไปเก็บไม้ตรงนั้นมายืนยันนะฮะว่าไม้ตรงนั้นไม่มี
ไม่มีเลยครับตรงนั้นนะครับความสะอาดหมดครับอนามัยครับ
ถึงเก็บก็ผิดครับ
เก็บก็ผิด
ไม่มี มันมีสิทธิ์อะไรไปตีคนอื่นเขานะ ตัวเองก็ไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่เจ้าพนักงาน
เขาบอกจะหนี
ฮะ จะหนีแล้วคุณมีอำนาจอะไรไปจับเขานะราษฎรจะจับคนอื่นได้ต้องเป็นกรณีความผิดท้ายพระราชบัญญัติ ท้ายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
เขาบอกเขาเป็นอาสานะอาสา
อาสาก็จับไม่ได้ นะถึงแม้เป็นความผิดซึ่งหน้าก็จับไม่ได้ยกเว้นเป็นความผิดตามที่อยู่ท้ายวิอาญาเท่านั้น
แสดงว่าเป็นอาสานี่ไม่ได้รู้เรื่องข้อกฎหมายแล้วมาทำแบบนี้เหรอฮะ
ก็ มันยิ่งผิดใหญ่เลยรู้อยู่แล้วตัวเองไม่มีอำนาจรู้อยู่แล้ว นะครับ
เจตนาดีนะเจตนาดีเห็นจะหนีอย่างเงี้ย
ใช้ไม้ไปตีเขาคงไม่ดีมั้ง
เขาเห็นไหมว่ามีเด็กมาตอนแรก
เห็นครับพี่ตรงนั้นก็สว่างเหมือนกันครับ
เห็นว่ามีเด็กด้วย
ใช่ครับเพราะมันก็สว่าง
เด็ก ลูกคุณนั่งอยู่ข้างหน้าสูงประมาณไหน
ประมาณนี้ระหว่างคอเนี่ยครับ
ประมาณนี้นะ2 ขวบนะฮะอยู่ประมาณนี้
ครับ ใช่ครับ
เขาตีเนี่ยเขาตั้งใจตีตรงไหนคุณหลบไหม
ไม่หลบพี่เขาฟาดเลยผมก็เฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยผมพูดอย่างนี้เลยพี่
ขอโทษจะพูดไอ้คำหยาบคายนะ
ใช่ครับ
คือฟาดมาอย่างนี้โอเค
ผมฟาดมาปุ๊บบอกผมก็หันมามอง แล้วผมก็จอดรถเลยพี่ผมไม่ได้หนีไม่ได้ตั้งใจเจตนา
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาบอกว่าคุณก้มหลบหรืออะไรยังไง
ไม่มีก้มครับพี่
ไม้เลยตวัดไปโดนลูกเลยไม่มีนะ
ไม่มีครับ
จะตวัดยังไงก็ในเมื่อลูกนั่งอยู่ข้างหน้า
ถ้าตวัดแล้วลูกผมจะแทบตายเหรอพี่ผมถามมาหน่อยพี่ถ้าเป็นลูกคุณน่ะ แล้วทำไงพี่แบบเนี้ยลูกคุณเป็นแบบเนี้ย คุณไม่แบบนี้เอาแบบนี้เลยเหรอพี่ถ้าตวัดจะเป็นแบบ โอ้โหพี่
เมื่อวานผมเห็นตำรวจไปเยี่ยมลูกคุณ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใครไปฮะเมื่อวาน
ผมไม่ทราบครับแฟนผมอยู่ครับ
นี่นะ
เพราะผมว่าผม
นี่ใช่ไหมฮะไปอุ้มเด็กแล้วนะอุ้มเด็กนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แข็งแรงนะลูกนะอุ้มแล้วนะ นี่นะฮะรักเด็กละ
รักเด็กแล้วครับมาเนี่ยครับ
นี่นะฮะอุ้มนะ
เพราะว่าผมอยู่
ไปให้กำลังใจไปให้กำลังใจนะครับ อ้าวโอเคแต่ว่าเรื่องนี้ก็ผิดก็ต้องว่าไปตามผิดถูกไหมฮะ
ครับ
เดี๋ยวพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยในมุมข้อกฎหมาย
ครับ
ว่าจะต้องทำยังไงต่อไปนะครับเดี๋ยวเราอาจจะขออนุญาตโฟนอินหาทางภรรยาคุณสักหน่อย
ได้ครับ
นะครับเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ เอาละฮะกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับตอนนี้นะครับเราวิดีโอคอลนะครับหาคุณกัลยานะฮะหรือคุณเฟิร์นซึ่งเป็นภรรยาของคุณแสบนะครับเป็นแม่ของเด็กวัย2 ขวบครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์น
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ลูกชายอาการดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นนะคะ
ดีขึ้นนะฮะ
แต่ก็ยังอยาก ได้ค่ะ
ครับผมน้องยังเจ็บอยู่ไหม
ก็เจ็บอยู่นะคะ เจ็บอยู่ แผลก็ยังยาวอยู่
มีอาการหวาดผวาไหม
อะไรนะคะ
มีอาการหวาดผวาอยู่ไหม
ยังมีค่ะ ยังมีอยู่ค่ะ ยังมีอยู่
ยังมีอาการหวาดผวานะโอเคผมถามสั้นๆเลยเหตุการณ์วันที่เกิดเหตุนั่นนะฮะ
ค่ะ
คือพอเรากลับรถไปเนี่ยมีผู้ชายเขากระโดดออกมาเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ กระโดดออกมาจากที่มืดเลยค่ะ
แล้วเขาทำยังไงฮะ
เขาถือไม้เตรียมฟาด แล้วเราบอกว่ามีเด็กอยู่นะ เขาก็ฟาดเลย
อ๋อคุณบอกด้วยเหรอว่ามีเด็กเขายังฟาดเหรอฮะ
ทั้งๆที่แฟนเรา อะไรนะคะ
คุณบอกด้วยเหรอฮะว่ามีเด็กอยู่เขายังจะฟาดอีกเหรอฮะ
ใช่ค่ะ บอกตะโกนเพราะคนเสียงดังมาก มีเด็กนะ มีเด็ก มีเด็ก
เขาก็ฟาด
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ฟาดซ้ำอีกรอบหนึ่ง
อ๋อจะฟาดตามอีกรอบนึงเหรอ
ใช่ค่ะ
ลักษณะของไม้เป็นยังไง
ไม้ยาวๆอะค่ะ ไม้ยาวๆแต่เห็นชัดเลยว่าเป็นไม้
ครับ คือเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
คิดว่าอาสาคนนั้นเขาเห็นเด็กไหม
คิดว่าคงเห็นนะคะ เพราะว่าไฟมันก็อยู่บนหัวอะ มันมีเสาไฟอยู่ตรงนั้นด้วย
ครับ เขามาเยี่ยมบ้างหรือยังวันนี้เนี่ยพอดีสามีอยู่นี่เขามาเยี่ยมหรือยัง
แต่ตัวเขาอะออกมาจากที่มืด ยังค่ะ ยังไม่มีมีแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจมาเยี่ยม
แต่อาสาคนนั้นยังไม่มานะฮะ
ค่ะ ยังไม่มาเลยค่ะ
มีการขอเจรจาไกล่เกลี่ยหรือยังครับ
ตอนแรกเหรอคะยังไม่มีนะคะ
ยังไม่มีนะฮะ เอาโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับคุณเฟิร์นครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะฮะคุณเฟิร์นยังได้ยินเสียงลูกคุณอยู่ตรงนั้นเลยนะพี่เดชาเรื่องนี้ทำยังไงต่อไปเวลาจะหมดละ
ก็ต้องรีบไปแจ้งความดำเนินคดี
ฮะ
นะฮะก็อาจจะแจ้งข้อหา ทำร้ายร่างกายหรือพยายามฆ่าอะไรก็แล้วแต่พยานหลักฐาน นะฮะแต่กรณีนี้อาจจะถึงขั้นพยายามฆ่าเพราะว่าหนึ่งไม้สองตีแรงๆแล้วเข้าไปที่เด็กเด็กหัวมันอ่อนไงศีรษะมันอ่ะมันมีโอกาสตายได้ก็อาจจะโดนถึงขั้นพยายามฆ่าได้
ครับ ฮะ ครับแต่เขายืนยันว่าเขาน่าจะเห็นเด็กทั้งพ่อทั้งแม่บอกน่าจะเห็นเด็กด้วยแล้วแม่ตะโกนด้วยมีเด็กอยู่
ถ้าจะมีการตะโกนงั้นมันอาจจะไปถึงขั้นพยายามฆ่าได้นะ มากกว่าพยายามมากกว่าทำร้ายร่างกายก็ต้องแล้วแต่พนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อหาอะไร
แต่ในมุมกลับกันทางฝั่งเขาไปให้ปากคำบอกว่าเขามีเจตนาดีที่จะช่วยเพราะว่าทางคุณแสบจะหนีพอเห็นจะหนีเลยหยิบไม้ขึ้นมาแล้วกั้นเสร็จแล้วคุณแสบหลบหลบเลยไปโดนเด็กเอง
ไอ้ที่เขาพูดนะมันเจตนาร้ายนะ เจตนาดีจะเอาไม้ไปตีคนทำไมหรือไปกั้นทำไมล่ะ
บอกจะหนีไง
ก็คุณมีอำนาจอะไรอ่ะ
เขาบอกเป็นอาสา
โอ้เหรอใหญ่ขนาดนั้นใช่เหรอ ไม่ได้คุณไม่มีอำนาจอะไร นะอย่างมากคุณก็เอากล้องมือถือถ่ายไว้คนนี้ทะเบียนรถอะไรก็ว่าไป
ครับ
นะครับไม่มีอำนาจ
ในมุมเรื่องเสพเรื่องไม่ใส่หมวกกันน็อกเรื่องทะเบียนรถขาด3
ครับ
ปียังไงฮะ
แล้วมันใช่หน้าที่ของคุณเหรออาสามันใช่มันเป็นหน้าที่ตำรวจแล้วคุณรู้ได้ไงเขาขับรถมาแล้วก็กลัวด่านน่ะแล้วเขาต้องเป็นอะไรเป็นพวกเสพขับเป็นอะไรคุณไปรู้ได้ไงมองทางในรู้ยังไม่ได้เจาะเลือดไม่ได้ตรวจฉี่แล้วคุณจะรู้ได้ไงอ่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าขี่มาแล้วเขายกปืนให้ยาด้วยอย่างนี้
งั้นก็ว่ากันไป
เอาว่ากันไปแต่นี่ไม่มีอย่างนั้น
ก็นั่นน่ะสิ
พาลูกมาด้วย
แล้วไปสันนิษฐานว่าใครขี่มอเตอร์ไซค์เป็นโจรได้ไงล่ะ ไม่ได้
เรื่องนี้คุณยาวยังไงฮะ
ว่าขอความเป็นธรรมเหรอพี่ คือว่าตอนนี้มัน เหมือนเขาแบบไม่สนใจเลยอะไออาสาที่ทำลูกผมอ่ะก็ไม่มามอบตัวไม่มาอะไรขอโทษสักคำก็ไม่มีผมอยากได้ความเป็นธรรมตอนเนี้ยพี่ คือว่าหลอยผมไปนู่นไปนี่ไปผมก็เอาคดีมาให้ผมอีกเสพครับเสพผมไม่กลัวแล้วคดีครับเสพอ่ะพี่ ผมไม่กลัวหรอกพี่
คืออยู่ดีๆตรวจเสพด้วยอย่างนั้น
ใช่ผมตรวจผมยอมรับอยู่แล้วผมเสพผมไม่กลัวหรอกพี่
มันตลกกันนะเรื่องอันเนี้ยคือมันฟังแล้วมันก็แปลกๆนะพูดตรง
มันควรจะเอาเรื่องที่สำคัญก่อน
ใช่แล้วเหมือนว่าไม่สนใจลูกผมอ่ะพี่ ลูกผมอ่ะทั้งชีวิตอ่ะพี่
คือเรียก คือเดี๋ยวก่อนนะเอาประมวลกันเร็วๆเลยนะฮะ
ครับ
พอหลังจากที่คุณถูกตีตำรวจเรียกคุณไปตอนแรกขอเจรจาไกลเกลี่ยคุณบอกคุณไม่คุยด้วย
ไม่คุยครับไม่คุยอย่างเดียวครับ
ไม่ไกลเกลี่ย หลังจากนั้นเรียกคุณไปสภ.
ใช่ครับ
คุณก็ไป
ไปครับ
พอไปเสร็จคิดว่าจะไปคุยเรื่องของลูกที่ถูกตีปรากฏว่าเรียกให้คุณเสพ
ไม่ครับ ครับ
ขอตรวจฉี่
ตรวจฉี่ผมยอมรับอยู่แล้วผมเสพผมไม่กลัวหรอกครับ
คุณบอก โอเค เรียกผมมาเนี่ยจะตรวจผมใช่ไหมผมตรวจเลยผมเสพ
ใช่ครับแต่ตอนที่ไปเยี่ยวไปฉี่นี่ครับบอกพี่ไม่ต้องตรวจหรอกครับผมเสพอยู่แล้วตรวจไปก็เปลืองที่ตรวจ
ไม่เป็นไรสุดท้ายคือตรวจ
ใช่ครับ
พอตรวจเรียบร้อยม่วงจริงๆม่วงจริงๆก็แล้วยังไงแล้วเขามีการคุยเรื่องลูกไหม
ม่วงครับ ไม่มีครับ
อ้าวแล้วเรียกไปทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เรียกไปเพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์หนีหรือเปล่าก็เลยเรียกตรวจเสพหรือเปล่า
ก็อยากจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเนี่ยทำผิดจริง
ประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
อยากให้เห็นว่าทำผิดจริง
แต่
ใช่ครับ
ทำผิดจริงเพราะนั้นเขาอ้างก็เป็นไงฟังไม่ขึ้น
ทำผิดจริงแล้วพิสูจน์ทางนู้นได้ไหมว่าทำผิดจริงหรือเปล่า
ก็นั่นแหละสิเพราะฉะนั้นมันต้องแยกเป็นสองส่วนไงอันนี้เขาทำผิดก็ว่ากันไปส่วนเรื่องที่ไปตีเด็กอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่กว่านะ สิทธิเด็กนี่เรื่องใหญ่นะ
แต่ยังไม่เห็นมีการตรวจสอบอะไรเลย
ก็นี่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเร่งดำเนินคดีนะแล้วต้อง
ไม่มีครับ
ฮะ
จับมาอะไรต่างๆมาแถลงข่าวมาอะไรให้ชัดเจน ครับ
นะฮะอ้าวสุดท้ายอยากจะบอกอะไรเชิญครับ
คือว่าผมไม่อยากอะไรขอมากครับพี่ขอความเป็นธรรมครับจากสพหนองปลือพี่ผมอยากได้ความเป็นธรรมมากกว่านี้ ลูกผมทั้งชีวิตพี่ถ้าลองเป็นลูกของผู้พี่บ้างสิครับพี่จะคิดยังไง
พูดแบบนี้กลัวไหมเนี่ย
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วพี่ตอนเนี้ย
โดนตามบ้างไหมเนี่ย มีต้องปลอดภัยไหมชีวิตตอนนี้ทุกวันนี้
ไม่เหมือนว่าไม่ปลอดภัยอ่ะพี่
ทำไมอ่ะ
ก็เหมือนว่ามีคนมาคอยมาดูอยู่เรื่อยอย่างเงี้ยผมไม่กลัวหรอกพี่
ฮะ
ลูกผมทั้งคนอย่างเงี้ยครับ
มีคนมาแวะเวียนดูอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับพี่
อ้าวโอเคเป็นกำลังใจให้นะครับเรื่องนี้อาสายืนยันนะครับว่าอาสาไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้ไม่มีสิทธิ์ถือกระบองนะ
ครับไม่มีสิทธิ์ทำอะไรเลยก็เหมือนประชาชนทั่วไปเนี่ย
อ้าวโอเคขอบคุณมากครับทั้งสองท่านครับ
นะครับ